สามสองหนึ่งโอเคสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
อยู่กับ Street Hoop Official
อีกแล้วนะครับ
อ่ะ again and again คุณผู้ชมเจอกันอีกแล้ว
วันนี้
ชุดเดิมเลย ก็ต่อจาก part ที่แล้วเนาะก็คืออัดกันวันเดียวกันนั่นแหละนะเล่ากันตรงๆว่ากันซื่อๆ ก็ทีนี้ Ultra เสร็จกันไปแล้วมาต่อกันที่ตัว
เลงคูลอ
นี่ Way of Wade สามเอ้ยแปดศูนย์แปดสาม
เลงคูลอ
Regular นะ คันตาแป๊บนึงนี่เนี่ย เป็นไง สีนี้เป็นสีเทานะครับ เวลวับ
แลดู
ผมจำชื่อสีไม่ได้ว่ะคุณเกงสีอะไรวะ นั่นแหละ
สีเทาเหรอเกรย์
เออสี grey โอเค ไปไม่ถูกเลย
เล่นง่ายนี่แหละ
ไปไม่ถูกเลย
เล่นง่ายๆนี่แหละ
อ่าโอเค รุ่นนี้นะ
โอเค
ก็เป็นตัวที่มาใหม่เหมือนกันนั่นแหละ gen เดียวกันเลย ซึ่งผมได้ลองคู่นี้มาเองกับมือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องต่างๆนะสำหรับคู่นี้มีคำถามสงสัยตรงไหน
คอมเมนต์
คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็ อ่าอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนก็คอมเมนต์ถามมาได้เดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ไป เริ่มกันที่ cushion
cushion
อ่ะคุณเกงงัดมาเลย
มาลือ ลือครับลือเหมือนเดิมครับ cushion
เออ คุณงัดมาเลยว่ากันซื่อๆนะครับ cushion ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Cloudfoam ของค่ายลีหนิงนะซึ่งรุ่นเก่าก็จะเป็น Cloudfoam ทั้งแผ่น
อือหือ
นะครับแต่รุ่นตัวตัวนี้
อือหือ
คุณคุณแกงแกะเชือกก่อนเลย แล้วคุณแกงก็จะงัดง่ายขึ้นนะ
อะไรงัดแล้ว
ช่วยกันช่วยกันงัดนะฮะเราก็แงะกันสดๆตรงนี้แหละนะไม่ได้มีการเตรียมแต่อย่างใด
แงะกันเลยครับ
แงะกันก็แงะจริงๆนะฮะเออ
อ่าแงะ แงะเลยครับ อืม
อืมมา
ได้ละ
ได้แล้วจิกติดมือแล้วจับติดมือแล้ว
อืม
โอเค
มาข่าวโฟม
มาว่าเรื่องของ insole ของคู่นี้นะครับ คู่นี้ cushion จะเป็นระบบของ insole แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันพัฒนามาจากรุ่นเก่ายังไงเรามาดูกันนะครับ จุดแรกก็คือจะมี ที พี ยู ตรงนี้นะ
ที พี ยู กลางเท้า
อ่า กลางเท้าซึ่งยาวกว่าเดิมมาก ผมไม่แน่ใจว่าตัวเก่าเป็นยังไงแต่เราค่อยไปแงะตัวเก่ากันนะอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะเจอกันแน่นอนตัวเก่า
แล้วก็ รุ่นนี้เซอร์ไพรส์ไหมครับ ราคาถูกลงและได้ของดีขึ้นอีกเช่นเคยนะ
บูม
มีบูมทั้งก้อนนะครับ
หน้าเท้า
ให้ที่หน้าเท้าบวกกับ Cloudfoam ส้นเท้า
เอ
ซึ่ง คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วมันจะทำงานยังไงวะ ผมจะบอกเลยว่า Cloudfoam ของลีหนิงเนี่ยมันจะทำงานแบบอ่า เรียกว่าตันไหมไม่ตันนะครับ แต่ว่าก็ไม่แข็งมาก ซึ่งน้ำหนักกำลังดีสำหรับคนที่เล่นไม่ได้ต้องการการตอบสนองที่นิ่มยวบเหมือนบูม บูมนี่ถ้าวัดความนิ่มมันจะนิ่มกว่าตัว Cloud อยู่แล้ว นะแต่ว่าเราได้บูมหน้าเท้ามาเพราะว่าเวลาลงน้ำหนักมันจะได้ดูไม่ตันนะครับคือปัญหาของ
มีแรงดีดกลับ
แปดศูนย์แปด Regular ตัวสองอะนะก็คือหน้าเท้ามันอาจจะตันไปนิดสำหรับบางคนซึ่งบางคนมันตอบสนองแล้วมันลงเท้ามาดังปักปักอ่ะเออแต่ตอนนี้มีบูมมาให้ตรงหน้าเท้าซึ่งตอบสนองดีกว่าเดิมเยอะนะครับ cushion ตัวนี้ใส่สนุกใส่มันแต่ก็ ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะอยู่ที่ว่าเราชอบหรือว่าเหมาะกับตัวไหน
เราใช้งานมันยังไงด้วย
ก็คือเราเราถ้าเราใช้งานแบบไม่ต้องการการเด้งไม่ต้องการแบบการส่งตัวคืนตอบสนองแบบไวๆไม่ใช่ดิตอบสนองแบบค่อยๆส่งหรือว่า safe แบบนั้นนะตัวนี้ตอบโจทย์เพราะตัวนี้
ตอนนี้ค่อนข้าง safe ครับ
ตัวนี้ไปแบบปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดแน่นๆนะครับเนี่ยให้ความรู้สึกที่ ก็ดีพอสมควรนะซึ่งผมใส่เองผมก็ยังชอบนะครับอ่ะอ่ะ cushion นะถ้าผมให้คะแนนส่วนตัวนะครับผมให้ประมาณแปดถึงเก้าเลยนะเพราะว่า ตัวนี้มันจะให้ให้จบให้โจทย์ต่างจากตัวบูมทั้งแผ่นก็คือบูมทั้งแผ่นเนี่ยเราจะได้สัมผัสที่น่ารัก สัมผัสที่ดีรู้สึกอ่อนโยนแต่ตัวนี้ก็จะเหมือนกับให้ความ ให้ความดุดันขึ้นมาให้ความดีดสู้ขึ้นมานะมันจะดีดสู้กันหน่อยนึงเออประมาณนั้นนะครับก็อะไรประมาณแปดถึงเก้านะเอออ้าวต่อไปคู่นี้อ่ะ insole ตั้งไว้ก่อนนะไปต่อกันที่
Upper
upper เพื่อนครับ
Upper ครับ Upper
upper ได้อัปเกรดต่างมาจากรุ่นเก่าเลยแอบดูกันบ้านก่อนเออ อัปเกรดมาก็พอสมควร ซึ่งคู่นี้มันก็ยังใช้ mesh เป็นผ้าแล้วก็ทอข้างใต้นะครับรุ่นนี้จะมีผ้าทอข้างใต้นะ เออซึ่งมันก็ ถามว่าดีไหมเหรอ
ระบายเป็นไงบ้างครับระบายอากาศดีไหม
เอางี้ดีกว่าความแข็งแรงคงทน
อ๋อ
ได้อยู่
อ่าฮะ
ไม่ได้น่าเกลียดนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยงอเท้าง่ายด้วยในขณะที่ มันมีทั้ง ที พี ยู ทั้งอะไรมาให้แล้วนะ upper รุ่นนี้ข้างเท้าจะได้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้เขาสร้างมาให้ลุยให้ลุยปูนเลยนะ แล้วก็ไอตัว Ultra อ่ะเขาสร้างมาให้เล่นยิมแต่ว่ามันถามว่าเล่นได้ไหม ได้ทั้ง two way นะครับอยู่ที่คนชอบแต่วัสดุในการที่เลือกใช้กับยิมนะกับพื้นที่พื้นสนามดีกว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็น
two way ครับผม
outdoor มันต้องไปเจอสิ่งสกปรกเจอนั่นเจอนี่นะครับตัวนี้จะตอบโจทย์กว่านะความแข็งแรงของผ้าที่ได้ต่างๆนะครับเออการเย็บนะ แล้วก็วัสดุที่เรียกที่เอามาใช้ผมว่าตัวนี้น่าจะทนกว่านิดนึงเพราะว่ามันน่าจะต้อง ลุยเขาเรียกว่าทนมือทนตีนอย่างนั้น
ทนมือทนตีนนิดนึง
<laughs> ลุยกับ
ลุยฝุ่น
แวดล้อมใช่ไหมลุยกับฝุ่นลุยกับอะไรแต่ถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ย
ลุยทรายลุยปูน
คือมันอาจจะ ต้องถนอมนิดนึงเช็ดถูนิดนึงนะเออแต่ว่ามันได้แลกกับการระบายที่ดีกว่าน้ำหนักที่เบากว่าอ่าแต่คู่นี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยไม่เท่าไหร่
ใช่
เออก็ upper เรียบร้อยไปต่อกันที่เท่าไหร่เอ่ย ล็อกดาวน์ใช่ไหม
ล็อกดาวน์ support ครับ
ล็อกดาวน์คู่นี้บ้างครับให้มากำลังดี
ลิ้นเป็นไง
ลิ้นอาจจะผมจะบอกเลยว่า
ลิ้นเป็นไงบ้างครับลิ้น
เมื่อก่อนเนี่ยคนจะคนจะล้อเลียนมากเลยนะลีหนิงการทำลิ้นแปดของแปดศูนย์แปดสองเนี่ยคนล้อเลียนกันมากเลยเย็บอะไรมาให้กูวะพลาสติกอะไรของมึงวะนะแต่คู่นี้ตอบโจทย์นะครับได้หนังมาแล้วนะรุ่นนี้พรีเมียมมากๆนะฮะโอ้โหโคตรฟินนะจับแล้วโคตรฟินเนี่ยคือมันจะมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องอ๋องนะฮะเคยซื้อทั้งสองรุ่นเนี่ยนะคนที่ให้รองเท้าเรามาเปรียบเทียบมาแหละ
ได้หนังแล้วครับผม แบะโชว์เลย
น้องมันยังบ่นเลยเย็บอะไรมาให้ผมครับว่าพี่เนี่ยแต่คู่นี้นะครับพรีเมียมทั้งสองคู่นะได้หนังดีๆมาเลยหนึ่งอย่างนี่คู่นี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยที่ราคามันลดลงไปเยอะแต่คุณภาพมันอัปเกรดขึ้นมากๆนะนี่ แบรนด์ใหญ่ทำให้เราไม่ได้แต่แบรนด์จีนทำได้เป็นครับคิดดูเออนี่ไม่ได้ว่านะเมาส์มอยเฉยๆโอเคมาต่อ lockdown support ไปที่ heel counter ซึ่งก็แข็งปักเหมือนเดิมดูดิอันนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นยาง
เป็นยางไหมเป็นยางนะเป็นยางหลัง
ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์คู่นี้จะไม่มีคาร์บอนไฟเบอร์อยู่นะจะเป็นหลักๆความแข็งแรงคงทนจะอยู่ที่ ที พี ยู
ที พียูข้าง
นะครับแล้วก็ใช้เป็นพลาสติก
ละ แล้วก็มียาง
ใน เอลอยหวายเนี่ยก็จะเป็นยางเป็นอะไรเป็นผ้าหนาๆแล้วก็
ยางตรงนี้ครับ
heel counter ก็จะแข็งแรงมาก แข็งพอๆกับตัวนั้นแหละแต่วัสดุต่างกันอย่างที่บอกว่าตัวนู้นก็จะได้เป็น คาร์บอนไฟเบอร์แต่ตัวนี้ก็จะได้เป็นยางซึ่งราคาก็ตกลงไปหน่อยนึงนะฮะประมาณนี้นะซึ่งผมว่าเป็นยางนี่ก็ดีนะเวลามันโดนรอยถลอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไม่เสีย feel เหมือนตอนโดนคาร์บอนไฟเบอร์โดนถลอกคาร์บอนไฟเบอร์ถลอกนี่รู้สึกเจ็บจี๊ดนะเออประมาณนั้นนะครับซึ่งก็ทำได้ดีนะสำหรับ heel counter คู่นี้ใส่โดยรวมก็ ล็อกดาวน์มันอยู่นะไม่ไม่หลุดออกจากเท้าไม่ยกตัวนี้เรายังเรายังไม่ได้ตัวไอ้นี่นะเอาตัวตราจะมี
ถลายบ้างไหมครับถลายไหม
ตัวกันหลุดจากฐานเท้าอ่ะ
ตัวกันหลุดด้านข้างสองข้างนะครับ
ใช่ เออสองข้างนี้เราไอ้ตัวนี้จะไม่มีแต่เราตัดออกไปนะฮะแต่ว่าถามว่ามันหลุดไหมไม่หลุดนะถ้าคุณมัดเชือกดีพอเชือกนี้เป็นเชือกกลมนะต่างกันอีกเห็นไหม
ตอนนี้ไม่ได้มีให้ อ่าเชือกกลมเชือกกลม
แต่เป็นเชือกกลมที่ถ้าคุณมัดดีๆมันก็ไม่หลุดนะต่างกันออกไปแต่ตัวนู้นก็ถามว่าดีไหมถ้าผมให้วัดตัวเชือกแบนดีกว่านิดนึงแต่ตัวนี้ก็ใช้ได้ไม่แย่นะครับซึ่ง lockdown support ก็กำลังดีไม่แน่นเกินไปไม่หลวมเกินไป balance พอสมควรนะ โอเค
ต่อไปครับ
เสร็จแล้วล็อกดาวน์นะคุณแกงคิดว่าล็อกดาวน์เนี่ย คุณแกงเคยแอบสวมหรือยัง คุณนี่ยังอ่ะ
คู่นี้ ยังเลยครับ
ยังใช่ไหม
ยังไม่ได้ลองเลยครับ
โอ้
แต่เห็นจิ้มจิ้มดูแล้วเมื่อเทียบกับตัวอันต้า
เอาคุณอย่างนี้อ่ะคุณจับ
ผมดูที่ลิ้นดีกว่า
คุณจับแล้วคุณสัมผัสมัน upper เนี่ยต่างกันเยอะไหม
อ่า upper นี่คือแบบ จะบอกว่าเป็นรองเท้า
อ่าลองวิเคราะห์กันดูเราคุยกันตรงๆ
เหมือนอะไรนะรองเท้า safety เหรอ
อ๋อ
อันนี้อารมณ์เหมือนรองเท้า
คือ
safety อ่ะ
คือคุณจะบอกว่าวัสดุมันดูแข็งแรงทนทาน
ใช่มันทนกว่าตัวอัลต้า
มันมันดูมันดูแบบสมบุกสมบัน
ใช่ครับสามารถใส่ลุยได้
ใช่ไหมแต่ แต่ตัวนู้นก็คือลดด้วยความที่มันลดน้ำหนักลดนั่นลดนี่มันก็ดูเปราะบาง
ใช่ใช่ แล้วเรื่องระบายผมยังไม่ชัวร์นะเพราะผมยังไม่ได้ลองตัว
อ่า อ่า
ตัวธรรมดา
น่าโอเคคุณเกงยังไม่ได้ลองแต่ว่าเราเราซื้อมาลองกันคนละคู่นะครับ
อ่าเพราะว่า ใช่ครับเพราะว่า
ด้วยด้วยทรัพยากรในกระเป๋าตังค์ที่จำกัดนะเราเลยต้องแบ่งกันเนี่ย
เพราะว่าตัวผ้าข้างในเนี่ย เท่าที่ผมแงะดูเนาะเท่าที่ส่องส่องมันก็ระบายอากาศได้นะ
อืม อ่าอ่า
แต่ไม่เหมือนตัว Ultra
ถ้าให้ผมคิดนะคู่นี้เหมือนโคบี้รุ่นรองๆอ่ะ
เอ่อถ้าให้ผมเทียบเลยนะ
มาวัสดุนะไม่ได้ cushion นะวัสดุวัสดุนะผมว่าผมว่าถ้า cushion อ่ะดีกว่าโคบี้รุ่นรองๆเยอะ
อ่าใช่
โคบี้รุ่นรองๆอย่างเช่นอ่า Mentality อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ผมว่าวัสดุใกล้เคียงกัน
ใช่โค
ไอ้พวก Mamba Red
โคบี้รุ่นเก่าๆครับ
อ่ารุ่นรุ่นที่เป็นตัวรองของตลาดวีโนวีนอมอย่างเงี้ย
พอพอผม พอผมมองเข้าไปนะ อารมณ์โคบี้ห้าทึบที่มันไม่ค่อยระบาย
หรือไม่ก็ออกจะเป็น Hyperdunk Low ที่วัสดุแบบนี้ไหม
เอาที่ตัวเก่าๆ Hyperdunk สิบไหม
อ่าที่นิยมเลย
สองพันสิบอ่า
เออผมว่าใช่นะพอพูดถึงขึ้นมาก็เออ
ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเลยครับ
คุณผู้ชม Hyperdunk สิบกลับชาติมาเกิดมั้งครับ
ผ้าข้างในอ่ะใช่เลยใช่เลย
แต่ว่า cushion ผมบอกเลยว่า cushion ด้วยเทคโนโลยี
cushion ต่างครับ
ตามปีที่มันดีขึ้นมาเรื่อยๆเออผมว่ารุ่นรุ่นนี้มันโอเคเลยตอบโจทย์สำหรับ
ใช่ครับ มันต้องอัปเกรดขึ้นเรื่อย
ผมบอกเลยนะว่า spoil เลยนะน้องๆนะครับที่ต้องการรองเท้าถูกๆก็ใส่ซ้อมใส่ลุยนะครับคู่นี้ตอบโจทย์มากนะ
ๆคอมเมนต์มาเลยครับ
เอออ่ะอยากรู้ซื้อที่ไหนอะคอมเมนต์มาเอออยากรู้คอมเมนต์
คอมเมนต์มาเลยครับ ตอบแน่นอนตอบ
เออตอบตอบเลยเดี๋ยวตอบให้
ตอบทุกเม้นต์
<laughs> อ่าทีนี้ ไปกันต่อกันที่
ฟิต
traction เลยแล้วกัน Lockdown Support นะ
อ่ะ traction ก่อนเลยเออ
อ่า Lockdown Support เราคุยกันจบแล้ว
แล้ว
traction ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับตัว
traction ครับ
Ultra นะครับนั่นก็คือ Tough โอ
เต็มเต็มทัฟ
เอส
โอ เอส
นี่เหมือนกันถ้าให้พูดก็พูดเหมือนเดิม
ใช่ข้อเสียเดียวนะ
ก็คือต้น ต้นกำเนิดมันมาจาก Friction แปด ที่ได้รับความนิยมอ่ะ
ข้อเสียเดียวที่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 ผมพอจะมองแล้วแบบ เอ๊ะ
เห็นชัดเจน
ฝุ่น
อ่าโอเคให้ดูชัดๆอ่ะเดี๋ยวมันจะ
ฝุ่นค่อนข้างจะ
อ่า
จะจับง่าย ทั้ง
แต่ก็อย่างว่า
ทั้งตัว Ultra ทั้งตัวธรรมดา
มันคือตัวลุยปูน
อ่าใช่แต่มันตัวลุยปูนตัวนี้
ถ้าให้พูดเลยตัวนี้คือตัวลุยลุยปูนแต่ตัวนู้นก็ตัวตัวลุยยิม
ใช่ แนะนำ ปาดบ้าง
โอเคผมปาดนี่ผมทำความสะอาดก่อนมานะ
ไม่ไม่ ไม่ถึงกับว่าปาดบ่อยนะครับ แต่ปาดบ้าง
ไอตัวในซ่องลึกอะคุณคุณไม่ต้องไปกังวลไอในในซอกตามเนี้ยนะคุณไม่ต้องไปกังวล
ใช่ ในซอกที่มันคำคำข้างในเลยอ่ะ
คุณปาดแค่หน้าเท้าเนี่ยแง่ให้เรียบร้อยก็พอ
อ่า ปาดบ้าง
เอาอยู่ซึ่งผมจะบอกเลยว่าคู่นี้ผมลองมาทั้ง
ไม่ต้องปาดบ่อยแต่ปาดบ้าง
outdoor และ indoor กันครับ indoor นี่เอียดอาร์ตสมาร์ทปื๊ดนะกรีดร้องพอกันเลยพอๆกับตัว
กรีด กรีดร้อง
Ultra ส่วนผมไปลองตัวนี้ outdoor ผมลุยมาแล้วนะครับ เอาอยู่เหมือนกัน
สนามยางใช่ไหม
ใช่ สนามยางซึ่งมันก็ไม่ต่างจากปูหรอกเพราะว่าหน้าผิวมันหยาบกระด้างมากซึ่งโอ้โหผมบอกเลยมันเอาอยู่จริงๆมันเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กนะขณะที่เป็นสนามปูนเสียงกรีดร้องของยางก็ยังออกมาผมจะบอกว่า
สนามยาง
Tough โอ เอส ของค่ายลีนิงนี่มันสุดจริงๆถึงว่าทำไม Friction เนี่ยคนขอผมมาเยอะมากรีวิว Friction ให้ดูหน่อยผมก็บ่ายเบี่ยงมาตลอด จนกระทั่งผมรู้แล้ว ทำไมคนถึงรัก Friction นะครับก็ได้มาอยู่ในตัวนี้นะ Tough โอ เอส เหมือนกันเออตอบโจทย์คุณผู้ชมเป็นเพราะเป็นพื้นที่ดีมากเลยอ่ะก็เหมือนกันความคงทนของพื้น ถ้าเล่นปูนลงน้ำหนักเยอะๆสไลด์หน้าเท้าบ่อยๆหรือลงส้นเท้าสไลด์บ่อยๆยังไงมันก็ไปนะครับแต่ว่าถามว่าอยู่ได้นานไหมผมว่าอาจจะอยู่ได้สักพักแต่คนส่วนใหญ่ถ้าให้เล่นปูนให้แนะนำเทคนิคให้การแบบอยู่นานๆนะนะต้องใส่สลับรองเท้ามันจะได้ยืดอายุการใช้งานไปก็คือถ้ามีสองคู่ก็สลับสลับกันไปนะถ้าใส่คู่เดียวทุกวันอย่างเงี้ยมันก็จะไปเร็วหน่อย
พื้นปูนก็จะมีปัญหาเรื่องความร้อน
ใช่มันจะมีความร้อนเข้ามา
เข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่มันก็จะทำให้พื้นรองเท้าเราไปค่อนข้างไวนะครับอันนี้ก็แนะนำนะแต่ว่าถ้าให้พูดถึง Tough โอ เอส Traction คู่นี้เหมือนเดิมนะครับสิบเต็มสิบไม่ต้องพูดนะโอ้โหที่สุดของที่สุดแห่งพื้นรองเท้า เมื่อก่อนเคยคิดว่า Flow อ่ะโอเคที่สุดแล้วสิบเอ็ดแล้วแต่ตัวนี้ก็คือผมว่าพอๆกันอ่ะคือ Flow มันได้ตรงที่มันหยุดคือหยุดใช่ไหมแต่คู่นี้มันยังได้เสียงกลับมา Flow มันตัดเสียงออกไปไงแต่คู่นี้มันได้เสียงกลับมานะมันมันกว่าผมว่า ตอนนี้ประทับใจ traction นะครับประทับใจ รุ่นไอ้ Tough โอ เอส เนี่ยที่สุดแล้วที่สุดของที่สุดอ่ะ
แบรนด์จีน
เออมันทำ
ทำดีมาก
มันทำได้ยังไงวะ
ทำดีมากผมบอกเลยทำดีมาก
ผมว่ามันหยุดนะเออถ้าถ้าเป็นค่ายค่ายใหญ่ถ้าผมชอบก็คือผมชอบพื้นของลูก้าผมรู้สึกว่ามันหยุดก็คือหยุดจริงๆมันเหนียวพื้นมันเหนียวนะแต่พอมาเจอ
อะไรฟอร์มูล่ายี่สิบสาม
พอมาเจอ Tough โอ เอส โอ้โหไม่ต้องพูดนะผมว่าตอนเนี้ยเขากำลังมาแรงมากเออที่สุดนะครับคะแนนอย่างที่บอกว่าสิบเต็มสิบเอาไปเลยนะส่วน รองเท้าคู่นี้นะไซส์นะครับผมจะบอกเลย
ฟิตฟิต
ทั้ง Ultra และ
ฟิตว่ายังไง
Regular นะสั่งตรงไซส์ได้เลยหน้าเท้าค่อนข้างกว้างมันครับ outrigger ได้มานิดหน่อยซึ่งไม่บีบไม่บีบนะไม่บีบเท้าคู่นี้ไม่บีบสั่งตรงไซส์ได้เลย
อ่ะตอน
สั่งเก้าใส่เก้านะเออ
ตอนสวมเท้าเข้าไป
อืม
ตอนเบรกชนไหมครับเอาลิกเกอร์
ไม่ชนครับไม่ชน
ไม่กัด
ไม่กัดคู่นี้ไม่กัดนะ
เพราะว่ามีตัวนี้ช่วย
ก็ใช่มันยกยกรองเท้าเราแล้วก็เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
อ่า ยกขอบอ่า
เห็นไหมมันจะเว้ารอยให้เราหักไว้ได้ง่ายขึ้น
อ่า
อ่า ซึ่งมันตอบโจทย์รองเท้าที่เขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อกับราคาแต่ผมว่ามัน overrate อะ
สมราคาคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่า
ราคามันต่ำไปว่ะแต่คุณภาพมันดีเกินอะไม่ได้จะอวยนะเอาจริงๆสปอนเซอร์ไม่เข้านะคลิปเนี้ย <laughs> แต่ความรู้สึกจริงๆที่เราใส่กันมาอย่างที่บอกเราเราเป็นช่องที่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับทำกันเองสนุกสนุกทำเอามัน
เอาจริงๆนะครับดูแบรนด์จีนนี่ดูใหม่เลย
อืม
ทำมาดีมากยิ่งรุ่นใหม่ๆนี่
มิติ มันดีเออใช่แต่พอลองหลังจากที่ไปลองหลายๆตัวนะตัวนี้
สุดๆ บางตัวอาจจะมี
ความประทับใจให้ไปเลย
กินนิ้วก้อยบ้างอะไรบ้างแต่เราก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
จนเรามาเจอ
จะบอกว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียรองเท้าแต่ละรุ่นมันมันไม่ได้แบบรองเท้ามาเลือกคนนะเท้าเราเป็นยังไงเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบางทีเราลุยหนักบางทีเราลุยเบาเราใช้ส้นเท้าเบาส้นเท้าหนักเพราะฉะนั้นรองเท้ามันก็จะเลือกคนอยู่แล้วว่าเขาออกแบบมา
อ่า
ให้แบบคนแบบไหนใส่นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกรองเท้านี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนเลือกคู่ชีวิตอะเนาะเออถ้าไม่ดีมันก็กัดกูอีกใช่ไหม
อินโซบูม
<laughs> นะ แต่ว่าถ้าเลือกมาตรงตรงโจทย์ก็จะแบบเฮ้ยรู้สึกว่าคู่นี้ไม่เข้าตีนกูจังวะมันก็จะสุดยอดหน่อยนะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ว่ากันในเรื่องคะแนนแบบโดยรวมนะ
โดยรวม โดยรวมว่ายังไงครับ
โดยรวม
ที่ไป test มาเป็นไงมั้ง
โอ้
โดยรวมเลย
พื้นแม่งก็มันว่ะ
พื้นก็มัน
cushion แม่งก็กำลังดี
cushion
ส่วน upper นี่ไม่กัด
อ่ะ
ไม่กัด
ดีเลยไม่โดน outrigger
เออ heel counter นะที่เป็นยางไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ก็ไม่หนักมากน้ำหนักกำลังดีคู่นี้ก็อย่างที่บอกว่า
เคี้ยว แข็งแรง
feel Hyperdunk เด็กๆเกิดทันไหมวะ
Hyperdunk
เด็กมันจะรู้จัก
Hyperdunk สองพันสิบ Low อ่ะ
Hyperdunk ไหม ใช่สองพันสิบอะคุณนี่ปีเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
เออเด็กมันจะเกิดทันหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าใครรู้จัก Hyperdunk สองพันสิบนะครับแล้วมาดูคลิปนี้นะคอมเมนต์มาหน่อยคุณรู้สึกรู้สึกแบบที่ผมบอกหรือเปล่าถ้าคุณไปใส่มาแล้วนะผมผมไม่ได้คิดไปคนเดียวนะจริง
แนะนำไปลองได้เลย
คือคนที่ได้ใส่ Hyperdunk ในยุคนั้นน่ะคุณจะรู้กันดีเลยว่ามันใส่ดีจริงคุณผู้ชมขายกันถล่มทลายนะครับ Hyperdunk แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไม Nike แม่งเอาออกวะ
ใช่
เออซึ่งคู่นี้
เอาออกทำไม
ชัดๆแต่ว่า cushion คุณได้ดีกว่าเดิมอ่ะ
อ๋อ ลืมลืมลืมบอก Hyperdunk X มีนะครับตอนนี้
อ๋อเขา restock ใช่ไหม
อ่าใช่เขา restock เป็น Hyperdunk X
เออแต่ว่าสีมันขาวไปหมด
ใช่มันจะเป็นสีขาว
นี่มาดูข้างในกันตอนเราอ่าออกมาเห็นว่าไม่มีไฟอ่ะขอโทษด้วยแล้วกันอาจจะไม่เห็นนะ
ไม่มี insert
เออแต่ค่อย insert คือข้างในเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะเป็นพื้นรองเท้าเป็นยางแล้วก็เป็น cushion เสริม
อืม
ซึ่งตัวนี้จะมี ที พี ยู ที่แกนกลางจะไม่ได้คาร์บอนไฟเบอร์นะจะเป็นเหมือนกับตัว Regular ตัวเก่านั่นแหละ เนี่ยแล้วก็เหมือนกับตัว Ultra ตัวเก่าที่เป็น ที พี ยู นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากแต่ว่ามันก็ถามว่าอยู่ไหมนี่คุณผู้ชมอย่าลืม พระเอกของเราอยู่นี่
อ่าแกนกลาง ที พี ยู
ใช่ไอตัวนี้ก็คือก็คือเป็น
แข็งแรงแข็งแรง
ที พี ยู คอยประคองหน้ายางเฉยๆลดน้ำหนักลงด้วยเจาะรูตรงกลางนะครับแต่ว่าเนี่ยพระเอกของเรา เดี๋ยวมันก็จะมีมาอีกเรื่อยๆนะรองเท้าที่เป็น
ไม่ได้
insole อย่างเงี้ยเราก็จะมา
ตระกูล insole
ใช่ผมชอบ
มากันพึบพรับเลย
เออมันต้องต้องตามล่าเนาะเออเนี่ยดู สุดยอดอ่าโอเคมาคะแนนโดยรวมอย่างที่บอกว่า
ให้เท่าไหร่ครับ โดยรวมทุกอย่างเลย
ซื้อซ้ำซื้อซ้ำได้
ซื้อซ้ำเลย
แปดศูนย์แปดสามในซีรีส์นี้นะ
อ่ะ
ซื้อซ้ำได้ทั้งสองคู่อยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนคุณเหมาะกับแบบไหน
ใช่ ใช่
อยากได้นิ่มได้ความรู้สึก เหมือนโอบกอด แบบถนอมเราก็ไป Ultra
อันตรา
อยากได้ความดุดันความแรง
ลุยลุยสนุกสนาน
อ่ะก็มาตัว Regular
อ่า
ประมาณนั้นนะครับเอาเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์กันหน่อย
เซอร์ไพรส์กันอีก
หยิบหยิบน้องชายเข้ามาหน่อยเอ้ยพี่พี่ชายพี่ชาย
พี่ชายพี่ชาย
พี่ชายเข้ามาเอาแงะแงะแงะเลยแงะเลย
พี่ชายพี่ชาย อ่าอ่าโอเคโอเค
แงะ insole มาเทียบกันเลยนี่ก็เป็นกิมมิกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขอบคุณน้องอ๋องอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ส่งรองเท้า เรียกว่ารองเท้าที่น้องซื้อมานะมาให้เราดูเออเนี่ย ที พียู
อ่ะ
เห็นไหม
ที พียู
traction ที่ต่างกันออกไปแต่ว่า traction ตัวตัวใหม่นี่เปลี่ยนไปนะผมว่า
มาครับ
traction ตัวใหม่ดีกว่านะหรือว่าเรื่อง traction หน่อยนะถ้าเทียบกันเออ traction ตัวใหม่ดีกว่าส่วน upper upper เนี่ยเมื่อก่อนก็คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็น
อ่ะ
mesh เย็บถักกับผ้านะครับ นะน้ำหนักมันก็จะมีประมาณนึง
อ่ะเดี๋ยว
ซึ่งตัว Ultra เขาก็ปรับให้มันบางลงนะ
เท่าที่ผม เช็คดู
อืม
upper เนาะตัว แปดศูนย์แปดสอง เนี่ย
อ่าเปิดว่าไป
ค่อนข้างจะระบายได้ดีกว่า
อื
อ่าเท่าเท่าเท่าที่สังเกตเลยนะ
มเพราะว่าเราเรายังมองเห็น เราเห็นรูใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราเห็นรูเลยเราเห็นรูระบายของมันเลย
อ่า ครับผม
แต่พอไปเรื่อง ไปเรื่องอ่าลิ้นรองเท้าอ่ะอืม นะ
คุณเอาอะไรมาให้ผมครับเนี่ย
<laughs> นี่อะไรวะเนี่ย
นี่นี่นี่ คุณลองดู
มันอะไรวะ
พลาสติกแก๊ง
<laughs> อันนั้นพลาสติกหน้าๆ
พลาสติกแก๊งว่ะ
แล้วคุณดูด้านหลังเหมือนโฟมบุเหมือนจะนิ่มนะ
เออแล้วคุณดูดิ
เปล่าเลย ไม่ได้ช่วยเลย
นี่หนังเลยนะนี่เราได้หนังเลยนะ
นี่อะไรนี่พลาสติกอะไรก็ไม่รู้
โคตรแก๊งเนี่ยเออแต่เขาก็ปรับปรุงมาให้แล้วไง
นะที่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 เป็นข้อครหากันอยู่
เออเนี่ย เนี่ยเขาฟังเสียงลูกค้านะเขาฟังว่าอะไรมันดีไม่ดีเขาปรับให้ไม่เท่าไหร่เหมือนประชดอะลดราคาให้ด้วยโอ้โห
ใช่ เออ
เออแปลก
ผมทำไม่ดีผมก็ต้องลดครับ
แปลกแต่จริง
เออ
ของดีแต่ราคาถูกลงนะครับ คู่นี้ก็ คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าโดยรวมมันก็ปรับมาปรับนั่นปรับนี่ให้ดีกว่าเดิม
อ่ะ cushion
โอเคมา
cushion อ่ะ
insole ที่ไม่มี ไม่มีใดๆ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยนะครับในรุ่นเก่า
เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อะไรอะ
อ่าอะไรนะ
Cloud Cloud
Cloud อ่ะเป็น Cloud
นี่นี่ Li-Ning Cloud ชื่อชื่อมัน
อ่า
Li-Ning Cloud
ส่วนตัวนี้นะครับเป็น Cloud ครับผสมที
Cloud เหมือนกันผสมที
พียูและ
พี ยู แล้ว
บูมให้บูมมาด้วย
บูม คุณจะได้บูมมาด้วยเป็นไง คุณคิดดู
ปรับให้ดีขึ้นแต่ราคา
เออราคาถูกลง
ถูกลง
เนี่ยคุณคุณหาว่าผมอวยเดี๋ยวคุณไปซื้อมาจริงแล้วคุณจะรู้
บอกเลยคุ้มคุ้มมาก
<laughs> ผมบอกเลยนะเขาไม่จ่ายผมสักบาทนะเออผมจ่ายเองนะครับซึ่งคู่นี้ผมบอกเลยว่าซื้อซ้ำได้นะใส่สนุกแน่นอนถ้าให้เลือกนะครับไปสนามลุยปูนสักคู่หนึ่งคู่นี้ก็คือเป็นคู่ที่
ตอบโจทย์ตอบโจทย์เลยครับ
ใช่ใส่วิ่งสนุกเอาไปใส่เดินเล่นก็ยังได้เลยใส่แบบหล่อๆ
รอรอใส่รอรอได้
ใช่เพราะสีก็น่ารักอยู่สีเทาอย่างเงี้ยโอ้โหดุดันไม่เกรงใจใคร Li-Ning Raptor Ranger เฮ้ยไม่ใช่นะ <laughs> ว่าไปเรื่อยนะ
โอ้แต่ outrigger ที่
อืม
รุ่นรุ่นใหม่ทำมาสูงกว่าหน่อยนะฮะ
รุ่นใหม่อ่ะทำมาสูงกว่า
ใช่เนี่ยเนี่ยสูงกว่านิดนึงตรงนี้
อันนี้เขาเว้นให้คุณหักเท้าไง
อืม
ไม่เชิง outrigger แหละ เพราะว่าตัวนี้ก็คือมันโอบกอดเราอยู่แล้วไงเนี่ย ตัวเนี้ยเหนียวให้วิเคราะห์กัน
แต่ แต่เหมือนที่บอกเนาะไอ
ให้จ้อนกันก็เนี่ย
ไอตัว cushion เนี่ยนะพัฒนามาแบบ
มาไกลมาไกล
ให้ดีขึ้นเยอะเลยมีตั้งแต่ ที พียูมี Cloud มีบูม
เห็นไหมว่าคุณคุณเห็นไหมอันนี้ฝากฝากถึงตลาดใหญ่นะเขาทำเขาทำได้นะถูกลงแต่ราคาเอ้ยราคาถูกลงแต่คุณภาพดีขึ้นฝากฝาก่แล้วกันนิดนึงนิดนึง
ใช
<laughs> หาว่าเราโจมตีไม่ใช่เราแค่เสียงหนึ่งจากผู้บริโภคเออ
แวะ เราแวะเฉยๆ
นะเออประมาณนั้นนะครับ
แค่พูดให้ฟังว่าเราใช้มา
เอามันมันคือความรู้สึกจากผู้ใช้จริงนะช่องนี้เน้นใช้จริงเรียวๆเลยคุณผู้ชมอะไรดีก็ดีกัดก็ว่ากัดนะไม่กัดก็ว่าไม่กัดซื้อซ้ำก็ว่าซื้อซ้ำเออว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับโอเคก็โดยรวมนะมันก็พัฒนามาจากตัวเดิมเนี่ยตัวเดิมของน้องออง
ใช่ ใช่ นี่ตัวเดิมของมัน
คู่นี้ผมไม่เคยใส่หรอก เพราะว่าไซส์มันเล็กกว่าผม <laughs> ผมใส่ไม่ได้ แต่ว่าเอามาให้ดูเฉยๆว่ามันก็ต่างกันอยู่พอสมควรนะเออ
เวทคลาว กับตัวนี้
ต่างกันอยู่
นี่
นะเป็นไง พี่กับน้อง
ส่วนนี้แงะออกมาแล้ว
อืม อ่ะ โอเคก็
โอเคสำหรับวันนี้
วันนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Way of Wade สาม ตัว Regular นะ ใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ถามได้เลยทุกเรื่องนะครับ ก็รวมถึงว่าซื้อที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้
โทรได้ครับ
นะเดี๋ยวผมจะ เอ้า มีเบอร์โทรนี่
<laughs> มีอีกแล้วอันนี้ก็มีครับกิมมิกเล็กๆจะมีเบอร์โทรนะครับ
คู่นี้ก็มีนะ คู่นี้ก็มีเบอร์โทรนะเออ detail ใช่ไหม
เมืองจีนเลยครับอันนี้
ซึ่งมันก็ปรับมา
ใช่เลยอ่ะ
<laughs> เออ
ใช่เลยอ่ะ
ตรงนี้มีเว็บนะเว็บ
อ่ะมีเว็บด้วย
เว็บเวทเว็บเวท
เขียนว่าอะไรครับ
อืม
เขียนว่าอะไรเลย
โอเคไปไปกันดีกว่าเดี๋ยวจบไม่ลงคุณ
เออ
นะ อย่างที่บอกว่าอยากรู้อะไรคอมเมนต์มา แล้วเดี๋ยวเราจะให้ก็ดูจบแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับก็
คอมเมนต์ได้เลยครับอยากรู้อะไร
ถ้าให้ดีนะแชร์ให้เพื่อนเห็น แชร์ให้เพื่อนดูนะว่ามันมีประโยชน์จริงๆช่องนี้สุดยอด อยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ รับฟังทุกติชมนะลาไปก่อนคุณผู้ชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบา
อยากรู้คู่ไหนคอมเมนต์มา
ย
ถ้ามีตังค์เดี๋ยวไปจัดให้ตอนนี้ไม่มี
ใครโทรมาวะเคอรี่
อ่าฮัลโหลครับเคอรี่ดิ
สวัสดีครับ
เอายังอีกยังยังไม่ตัดกล้องกูอีก
เอ่อ